สวัสดีครับสวัสดีแฟนเพจนะครับเจอกับผมแดงเขมราฐนะครับวันนี้เจอกันวันศุกร์นะครับวันศุกร์ที่ 25 กรกฎาคม 2568 นะครับก็ เป็นคิวของศึกดาวรุ่งน.สงวนพงศ์นะครับที่เวทีตะวันนาบางกะปินะครับก็ จัดโดยสจ.หน่งบางสายนะครับมวยเริ่มชกตั้งแต่ 4 โมงเย็นนะครับก็รับชมได้ทาง แอปปายทีวีนะครับไปดูคู่มวยคู่ที่1นะครับฟรีแลนซ์ศรีพนมทองนะครับเจอกับเพชรโมเดลแบงค์เมืองนนท์นะครับเจ้าฟรีแลนซ์เนี่ย ผลงานไฟต์ล่าสุดนะครับชนะเพชรกะลัดนะครับก่อนหน้านี้ก็ชนะเจ้าชัยชนะนะครับขณะที่คู่ชกนะครับ เพชรโมเดลนะครับเพชรโมเดลผลงานไฟต์ล่าสุดนะครับก็มีชนะเจ้า เพชรสังวานนะครับแล้วก็ชนะเจ้าเพชรสวนนะครับสดเจอสดนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าฟรีแลนซ์นะครับฟรีแลนซ์ศรีพนมทองนะครับแล้วก็คู่ที่2นะครับซีซ่าสอธนานะครับเจอกับไลออนคิงพัชระยิมนะครับคู่นี้สู้กัน28กิโลนะครับ ซีซ่ามาตามพิกัดนะครับ28กิโลไฟต์ล่าสุดเนี่ยชนะเจ้าเพชรประกรณ์มานะครับขณะที่ไลออนคิงเนี่ย มา 27.8 นะครับก็ ขาดไป 0.2 นะครับคู่นี้ชอบไปที่ซีซ่านะครับซีซ่าสอธนานะครับแล้วก็คู่ที่3นะครับแก่นเงินปุ๋ยไข่มุกนะครับเจอกับสินสมุทรโรงเรียนกีฬากรุงเทพนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าสินสมุทรนะครับแล้วก็คู่ที่4นะครับนาทีทองออุดรนะครับเจอกับสายฟ้าสวนอาหารปีกไม้นะครับคู่นี้ สู้กัน33กิโลนะครับนาทีทองมา 33.7 ก็ลดไป 0.7 นะครับขณะที่ สายฟ้านะครับมา 32.7 ก็ ขาดไป 0.3 นะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้านาทีทองนะครับนาทีทองออุดรนะครับแล้วก็คู่ที่5นะครับเพชรตาทองสจโหน่งบางทรายครับ เจอกับพนมทวนเล็กทอเทพชุนกวนนะครับเพชรตาทองนี่มวยจากบุรีรัมย์นะครับซ้อม KI Motor นะครับก็ ประเภทมวยเข่านะครับวงในปั้มล็อกอัดตีแข็งแรงครับปอดใหญ่ปลายแรงครับ เมื่อเช้ามา 33.8 นะครับลดไป 0.8 นะครับคู่นี้สู้กัน 33 กิโลนะครับผลงานก็มี ชนะเจ้ามังกรทองนะครับแล้วก็ไปแพ้เจ้าประกายแก้วนะครับชนะ 1 แล้วก็แพ้ 1 นะครับสำหรับเจ้าเพชรตาทองขณะที่คู่ชกนะครับพนมทวนเล็กนะครับพนมทวนเล็กทอเทพชุนกวนก็มวยจากบุรีรัมย์นะครับก็ซ้อมทอเทพชุนกวนนะครับประเภทมวยฝีมือนะครับหลักเหลี่ยมดีครับ ผลงานไฟล่าสุดเนี่ยมีชนะเก่งเล็กนะครับและก็ไปชนะลูกต้นนะครับและก็ชนะเจ้าเพชรก้องไทยนะครับสดมากๆนะครับ3ไฟหลัง4ไฟหลังเนี่ยชนะรวดเลยนะครับสำหรับเจ้า พนมทวนเล็กนะครับคู่นี้ชอบไปที่พนมทวนเล็กนะครับพนมทวนเล็กทอเทพชุนกวนนะครับและก็คู่ที่6นะครับเพชรมาวินแบงค์ทองคำใต้เพชรบุรีนะครับเจอกับยอดมีนาสอนินไทยนะครับคู่นี้สู้กัน32กิโลนะครับ เจ้าเพชรมีนามา 32.1 ลดไป 0.1 นะครับมวยจากระยองนะครับซ้อมสอนินไทยที่ ระยองนะครับสำหรับเจ้าเพชรมีนานะครับผลงานไฟล่าสุดก็แพ้เจ้า แสนอัศวินมือถือนะครับคู่นี้ชอบไปที่เพชรมาวินนะครับเพชรมาวินทองคำใต้เพชรบุรีนะครับแล้วก็คู่ที่7นะครับเพชรอำนาจแสงมรกตนะครับเจอกับเพชรชันชัยแบงค์ทองคำใต้เพชรบุรีนะครับเพชรอำนาจเนี่ยผลงานไฟล่าสุดนะครับ แพ้เจ้าลูกยอดเล็กนะครับและก็ไปชนะเจ้าพลอยนาลายนะครับเมื่อเช้ามา 34.7 ก็ขาดไป 0.3 นะครับคู่นี้สู้กัน 35 กิโลขณะที่เพชรชานชัยเนี่ย มา 36.5 มา 35.5 นะครับขอไปก็ลดไป 0.5 นะครับก็มวยจากระยองนะครับซ้อมใต้เพชรบุรีที่ระยองนะครับประเภทมวยเข่านะครับวงในเหนียวแน่นนะครับผลงานไฟล่าสุดเนี่ยก็มีชนะเจ้าเพชรภูผาและก็ไปแพ้เพชรอานนท์นะครับสำหรับเจ้าเพชรชันชัยนะครับคู่นี้ชอบไปที่เพชรชันชัยนะครับเพชรชันชัยแบงค์ทองคำใต้เพชรบุรีนะครับ และก็คู่ที่8นะครับเว็บไซต์ศรีพนมนะครับเจอกับด่วนอีสานสธนาสินนะครับคู่นี้สู้กัน32กิโลนะครับ เว็บไซต์มาตามพิกัดนะครับขณะที่ด่วนอีสานเนี่ยมา 32.1 นะครับก็ลดไป 0.1 นะครับส่วนคู่เอกนะครับข้าวหลามบางแสนไฟท์คลับนะครับเจอกับมนต์ดำสอแสงจันทร์นะครับคู่นี้สู้กัน41กิโลนะครับข้าวหลามเนี่ยมวยจากสุราษฎร์ธานีนะครับก็ซ้อมบางแสนไฟท์คลับนะครับประเภทมวยขวานะครับฝีมือดีมีลูกจุกจิกครับ ส่วนมนต์ดำนะครับเมื่อเช้ามา 41.3 นะครับก็ลดไป 0.3 นะครับคู่นี้ชอบไปที่ข้าวหลามนะครับข้าวหลามบางแสนไฟท์คลับนะครับมวยชอบวันนี้นะครับ <coughs> ชอบข้าวหลามนะครับข้าวหลามแล้วก็ เพชรชันชัยนะครับข้าวหลามแล้วก็เพชรชันชัยนะครับและก็อีกตัวเจ้าพนมทวนเล็กนะครับนี่คือมวยชอบของผมทั้งหมดวันนี้นะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ